เสียงซาวนี่นะฮะมาอย่างสยองขวัญไปเลย สยองขวัญสิครับโดนไป5แบงค์เทาล้างรถอะไรตั้ง5แบงค์เทาอยากรู้กันใช่ไหมฮะอยากรู้ก็มาชมไปพร้อมกันเลยดีกว่าครับผมคันนี้ก็จะทำการล้าง detail ช่วงล่างประมาณนี้นะฮะการล้าง detail ของเราจะไม่ได้บอกนะฮะว่าจะเอี่ยมที่สุดและจะสะอาดที่สุดนะฮะเอาอย่างนี้ดีกว่าเราพยายามทำเต็มที่ที่สุดครับทั้งนี้ทั้งนั้นให้ลูกค้าเขาตัดสินใจดีกว่าล้างรถทำไมมีราคาถูกทำไมมีราคาแพงการล้างรถนะฮะที่ใช้ต้นทุนน้อยและใช้เวลาค่อนข้างน้อยนะฮะราคาก็จะถูกลงแต่ถ้าเจ้าคันไหนนะฮะได้ราคาน้ำยาไม่กักอุปกรณ์ไม่หวงคนงานมีเวลาให้ทั้งวันอยากเอี่ยมตรงไหนอยากสวยตรงไหนล่ะสะกิดได้ตลอดไม่มีขัดนะฮะการล้าง detail นะฮะก็ไม่ใช่เรื่องง่ายและไม่ใช่เรื่องยากอย่างที่คุณคิดนะครับแต่นะฮะผมจะบอกไว้ให้มันมีข้ออันตรายนะฮะการล้าง detail ถ้าเราใช้น้ำยาผิดประเภทและใช้แปรงผิดประเภทนะฮะและใช้คนงานที่ไม่ชำนาญทรัพย์สินของลูกค้าจะเสียหายได้ง่าย ๆ เลยเสียหายยังไงใช่ไหมฮะมาวันนี้ผมจะมาแชร์ประสบการณ์ให้พูดง่ายๆเหลาตัวเองให้ทุกคนฟังดีกว่านะฮะการล้าง detail นะฮะระมัดระวังที่สุดส่วนพลาสติกดำด้านทำไมต้องระวังสงสัยใช่ไหมฮะถ้าเราฉีดน้ำยาไว้นะฮะและน้ำยามันหยดลงเป็นคราบเท่านั้นแหละด่างทันทีเลยครับผมใครจะล้าง detail ก็ต้องระมัดระวังตรงส่วนนี้ด้วยนะฮะมันขึ้นว่าน้ำยาสลายคราบนะครับผมแต่ถ้าใช้โฟมมาล้างนะฮะก็จะมีปัญหา หรือจะใช้สไลด์หรือน้ำยาสระผมก็ไม่มีปัญหาแต่จะมีปัญหาอยู่นิดนึงมันล้างไม่ออกคราบตามซอกตามมุมนะฮะบางคันนะฮะล้างโคตรง่ายเลยแค่ใช้โฟมแปรงๆก็หลุดแล้วแต่ส่วนมากนะฮะที่มาล้าง detail กับเราถ้าคราบไม่ฝังแน่นจริงไม่ฝังลึกจริงไม่ถึงมือร้านผมหรอกครับถ้าง่ายเขาก็ทำเองใช่ไหมล่ะแต่ลูกค้าไม่ต้องเป็นห่วงหรอกผมจัดการได้หมดคราบจะฝังลึกจะฝังแน่นประมาณไหนคันนี้ก็มีคราบน้ำค่อนข้างเยอะนะฮะลูกค้าก็ทำการล้างทำการทำความสะอาดมาเป็นที่เรียบร้อยแต่เขาปวดหัวมากเลยล้างเท่าไหร่ก็ล้างไม่ออกเราก็ทำการล้าง detail แล้วก็ขัดเคลือบสีให้แบบนี้เลยนะฮะแต่ไม่ได้ขัดเคลือบสีให้ธรรมดานะฮะขัดสีลบรอยไปเลยเคลือบสีก็ขัดสีลบรอยมันต่างกันยังไงใช่ไหมฮะเอาจริงๆถ้าเคลือบสีก็ใช้สเปรย์พ่นแว็กก็ใช้ผ้าถูออกได้เลยอันนั้นคือเคลือบสีนะฮะถ้าขัดเคลือบสีล่ะทำไมมันชื่อว่าขัดเคลือบสีมันไม่ใช่ขัดสีลบรอยไม่เหมือนกันเหรอขัดสีลบรอยนะฮะขั้นตอนนี่เยอะมากเลยเดี๋ยวมาตรงขั้นตอนขัดเคลือบสีนะฮะขัดเคลือบสีแล้วก็จะใช้น้ำยาครีมและใช้ฟองน้ำขัดตัวที่นิ่มที่สุดนะฮะเพื่อไม่ให้เปิดแลกเกอร์และให้งานมันจบไวที่สุดนะฮะแล้วก็ใช้เครื่องบล็อกลมเคลือบไปที่ตัวรถนะฮะนี่ครับผมคือขัดเคลือบสีถ้าขัดเคลือบสีก็จะอยู่ประมาณหลักร้อยแต่คุณอย่าลืมนะฮะขัดเคลือบสีถ้ามียางมะตอยยางไม้หรือรอยลึกไม่สามารถเอาออกได้นะฮะถ้าขัดเคลือบสี แนะนำคนที่ดูแลรถอย่างสม่ำเสมอ ถ้ารถใหม่ป้ายแดงจะดีมากเลยนะฮะ ถ้าใครเคลือบก่อนเพราะว่าราคามันไม่แพงด้วย แต่ถ้ารถใช้งานมาเป็นเวลานานไม่มีเวลาดูแลนะฮะ แนะนำขัดสีลบรอยไปเลย ถ้าใครกังวลนะฮะแลกเกอร์มันจะบางลงหรือเปล่า สีรถจะบางลงหรือเปล่า แจ้งทางร้านได้เลย ทางร้านผมมีวิธี save แลกเกอร์ให้ได้นะฮะ อยู่ที่คุณว่าจะยอมรับได้หรือเปล่า เอาอย่างนี้ดีกว่า คนอยากจะทำมาคุยกับผมดีกว่านะฮะ แต่คุณรับรองได้ว่ารถของคุณจะออกมาสวยแน่นอนเงาไม่สวยไม่แวววาวไม่ปล่อยกลับบ้านนะฮะไม่ได้บอกใช่ไหมฮะว่าคันนี้ทำอะไรบ้างตั้ง5แบงค์เทา
ไม่เงา ไม่ได้
คันนี้ก็จะมีล้าง detail ช่วงล่างห้องเครื่องนะฮะ ก็จะมีล้าง detail ตามขอบประตูตามซอกตามมุมตามโลโก้ต่างๆ ก็จะมีขัดสีลบรอยแบบ
ต่าง
9 ขั้นตอน แล้วก็ชิ้นส่วนต่างๆ ที่มีคราบน้ำนะฮะก็ทำการเคลียร์ออกให้ตอนจบนะฮะก็จะขัดเคลือบสี
เรา ตอน
แต่เราไม่ได้ขัดเคลือบสีให้อย่างเดียวนะฮะ เราเคลือบสีสูตรน้ำของเคคาแคร์เต่าบินไปให้อีกหนึ่งชั้นนะครับ เอาให้แบบเงาๆสวยๆหล่อๆกลับบ้านไปเลย แต่ยังไม่พอเพียงเท่านั้นนะฮะ เราขัดคราบน้ำบนกระจกให้ด้วยก็เคลือบกระจกบานหน้าให้ด้วยนะฮะ
แล้ว
เอาให้ลูกค้าแบบจุกๆแน่นๆไปเลยงานนี้ ราคาไม่เกี่ยงจัดให้เต็มที่ครับผม ลูกค้าท่านนี้ก็เดินทางมาไกลนะฮะ ขอบคุณลูกค้าท่านนี้มากเลย